สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการต่อวงจรมอเตอร์ 3 เฟสแบบ 2 โปลนะครับ สำหรับการต่อวงจรมอเตอร์ 3 เฟสจะมีอยู่ 2 ลักษณะคือแบบอนุกรมและขนานนะครับ มาดูการต่อแบบอนุกรมก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เริ่มต้นนะครับ มอเตอร์ 3 เฟสจะ ประกอบด้วย ขดลวดใน 1 โปลนะครับ ก็จะมี 3 เฟสก็คือเฟส A1 B1 แล้วก็C1 นะครับ อันนี้คือโปลที่ 1 นะครับ โปลที่ 1 ส่วนโปลที่ 2 ก็คือ A2 B2 และ C2 นะครับ รวมเป็นมอเตอร์ 2 โปลนะครับ จะต้องมีขดลวดประจำเฟสแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการ ต่อวงจรเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะต้องกำหนดทิศทางกระแสนะครับ ตามนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเทคนิค ง่ายๆ เวลาต่อวงจรจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เริ่มต้นเราก็ ต่อที่เฟสที่ 1 เฟส A1 ก่อนเลยนะครับ สายเข้าทางด้านต้น จากนั้น ปลายนะครับ ปลาย A1 ก็จะไปเข้าที่ปลาย A2 นะครับ ตามทิศทางของ กระแสที่กำหนดไว้เลยนะครับ จาก A2 นะครับ ก็ออกมาเป็น ปลายนะครับ เราก็กำหนด ต้นสายปลายสายนะครับ ที่ออกก่อน เราให้เป็น U1 นะครับ ที่ออกสุดท้ายเราให้เป็น U2 แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเฟส B นะครับ เฟส B เราดูทิศทางการไหลนะครับ เฟส B เฟส B ทิศทางการไหลจะสลับกับเฟส A เพราะฉะนั้นจะนำไฟเข้าเริ่มต้นการต่อที่ B2 ก่อนนะครับ B2 แล้วก็ สลับมาเข้า B1 นะครับ สลับมาเข้า B1 จากนั้นออกเป็นปลายนะครับกำหนด ตัวอักษรประจำสายก็คือ V1 กับ V2 แบบนี้นะครับ จากนั้นต่อเฟส C1 เช่นเดียวกันเลยนะครับ เริ่มเข้าที่ต้น C1 ก่อนเลยนะครับ ตามทิศทางลูกศรเลยนะครับ ปลาย C1 ไปเข้า ปลาย C2 นะครับ ออกจาก C2 นะครับก็เป็น ปลายนะครับ เป็นปลายใหญ่ เพราะนั้นกำหนดขั้วก็จะได้ W1 กับ W2 ลักษณะการต่อวงจรแบบอนุกรม 2 โปลนะครับ เป็นวงจรภายในนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้เฉพาะวงจร หรือจะนำไปใช้ในการ พันมอเตอร์ต่อไปในอนาคตได้เลยนะครับ สำหรับมอเตอร์ขนาดเล็กส่วนใหญ่ก็จะมีการต่อแบบ star นะครับ ก็คือ U2 V2 แล้วก็ W2 จ้ำกันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำไฟไปเข้านะครับที่ U1 ก็คือเฟส L1 นะครับ แล้วก็ V1 คือเฟส L2 แล้วก็ L3 นะครับ L3 ก็คือเฟส C1 นะครับเฟสอันนี้ของ C1 นะครับ L3 ไฟนี่ก็ใช้มาตรฐานมก.ปัจจุบันเลยนะครับที่ เปลี่ยนมาก็หลายปีแล้วนะครับ L1 L2 แล้วก็ L3 นะครับสำหรับวงจรการต่อมอเตอร์ 3 เฟสแบบ 2 โปลนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าก็จะทำ วิธีการต่อมอเตอร์ 3 เฟส 2 โปลแบบขนานมาให้ดูนะครับถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องพันงานช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ